กราบสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับการพิสูจน์คลิปวิดีโอจาก Tiktok ในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นมิติใหม่แห่งการเปิดกระป๋องน้ำอัดลมครับมันจะเป็นยังไงเราไปพิสูจน์กันครับ
ห้าห้าห้า Infinity
อันดับแรกเหมือนเดิมเราไปดูกันครับว่าเขาทำยังไงครับอ่ะนี่ครับเอาน้ำอัดลมมาแล้วก็เอาไฟแช็กครับเอาก้นไฟแช็กถูที่บริเวณตรงที่เปิดครับที่เปิดตรงที่เรากินนะครับดูครับถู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 เกิดอะไรขึ้นอุ้ย ว้าว ฮูเป็นคลิปที่สั้นๆได้ใจความมากเพื่อนๆดูทันไหมไม่ทันอีกรอบก็ได้นะเดี๋ยวผม slow motion ให้ดูก็ได้นะครับอ่ะ ว้าวเห็นไหมครับแค่ไฟแช็กเท่านั้นครับถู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 แล้วมันเปิดปุ้งเลยอ่ะซึ่งมันก็ดูมีความเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าน้ำอัดลมมันอัดก๊าซมาไงการที่มันโดนความร้อนหรือโดนกระแทกโดนอะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสจะทำได้ครับมันมีอยู่ทางเดียวที่จะรู้ได้นั่นแหละครับต้องไปพิสูจน์ครับมาเรามาลุยกันอ่ะมามาลองดูกันเลยครับทำตามเขาเลยนี่น้ำอัดลมมาหนึ่งกระป๋องครับเราลองทำมาดูเลยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนี่สายพิสูจน์ครับทำแค่น้ำอัดลมไม่ได้เพราะว่าผมคิดว่ามันอาจจะพุ่งเพราะว่าน้ำอัดลมไงมันอัดก๊าซมาใช่ไหมวันนี้ผมก็เลยเตรียมมานี่ สายน้ำเลยเห็นไหมก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังเป็นกาแฟเป็นนมช็อกโกแลตแล้วก็เป็นชามะนาวอ่าพวกนี้มันไม่มีอัดก๊าซข้างในไงลองดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับแต่ขั้นแรกเราเอาเหมือนในคลิปวิดีโอเขาก่อนนะครับที่น้ำอัดลมมา อ่ะมาลองดูมันจะระเบิดไหมเนี่ยดูน่ากลัวมากเลยนะ ว้าว ว้าวเฮ้ยได้จริงอะโอ้โหตากล้องถึงกับตกใจเฮ้ยพุ่งจริงโอ้โห ดู เฮ้ย ว้าวยอดเลยอ่ะมันเกิดขึ้นได้ไงมันเรียกว่าอะไรร้อนเหรอมันร้อนหรือว่าอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยหรือว่านี่ดูแล้วครอบกระป๋องนี่หรือว่าเป็น
ทำไมมันบุบอ่ะ
แรงที่บีบของเราไหมเหมือนจังหวะที่เวลาเราจับถูอ่ะแล้วก็บีบโดยไม่รู้ตัวไหมพอบีบแล้วก็ได้ความร้อนเข้าไปน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคิดว่านะก็มันเป็นน้ำอัดลมไงทีนี้ต้องมาดูน้ำอื่นกันจะได้รู้เป็นเพราะอะไรกันแน่นะนี่ก่อนก็ได้ชามะนาวอ่าลองดูว่าอันนี้ได้ไหมนะ อุ้ย เฮ้ยได้เหมือนกัน ว้าวแสดงว่าไม่ต้องเป็นน้ำอัดลมครับอะไรก็ได้อ่ะเฮ้ยโอ้โหเออเฮ้ยลองดูเอาชอบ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 เอาอีกเอาอีกอันนี้เป็นไมโลอ่ะช็อกโกแลตดูอันนี้มันค่อนข้างต่างกับสองอันนั้นนะมันฝามันบุ๋มลงไปไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะตรงนี้อ่ะลองดู เฮ้ยอ้าว <laughs> อันนี้อันนี้คือมันไม่ได้เปิดออกไอ้ไฟแช็กของเราอะจุ่มลงไปเออไฟแช็กจุ่มลงไปอันนี้ไม่ใช่อ๋อแสดงว่ามันอาจจะไม่ป่องพออ่าเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ยสังเกตไหมอย่างเงี้ยมันจะป่องป่องเห็นไหมเมื่อกี้ไมโลมันจะบุ๋มอยู่แสดงว่าอาจจะต้องเลือกให้มันป่องถ้าป่องเงี้ยน่าจะได้เดี๋ยวดูนะอันนี้เดาว่าได้ก่อนนะ
อื
อู้อ่าใช่ใช่ใช่แสดงว่าถ้าเรามองบนฝากระป๋องที่มันดูแบบว่าโป่งๆหน่อยจะได้เพื่อพิสูจน์เป็นความจริงกันสุดท้ายนี่กาแฟอ่ะอันนี้ก็โป่งๆเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวดูว่าได้จริงไหมนะ
ม มาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้ได้เล็กน้อยอ่าเฮ้ยมันก็ไม่แน่นะแสดงว่าถ้าที่สังเกตดูดีๆนะไอ้ที่มันไม่ค่อยพุ่งเห็นไหม นมกับกาแฟจะไม่พุ่งแต่ที่พุ่งดูดิ มันจะเป็นอันที่เหมือนแบบซ่าเหมือนสดชื่นเนี่ยมันอัดลมมาแน่นอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นน้ำอัดลมนะสองอันนี้ไม่ใช่น้ำอัดลมน้ำอัดลมนะอืมหรือเป็นเพราะอะไรกันแน่เนี่ยที่มันจะเปิดได้เนี่ยไหนเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรครับถึงเปิดได้ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับส่วนตัวผมนะคิดว่าการที่มันมันในรูปกระป๋องอ่ะเหมือนมันอัดมาแน่นอย่างดีอ่ะนึกออกไหมครับว่าระหว่างน้ำกับบนฝากระป๋องอ่ะมันจะมีอากาศอยู่ใช่ไหมซึ่งอากาศตรงเนี้ยมันถูกปิดอยู่อย่างดีไงการที่เราเอาไฟแช็กถูถูถูอ่ะทำให้มันเกิดความร้อนแหละพูดง่ายๆเกิดความร้อนร้อนจนอากาศตรงนั้นน่ะมันขยายตัวแล้วก็แบบปริออกมาซึ่งมันจะแรงหรือเบาก็ขึ้นอยู่กับน้ำที่อยู่ข้างในด้วยมีผลนะสังเกตเห็นไหมนมทั้งสองอันนี้ไม่เป็นเลยเพราะกาแฟก็มีนมเนาะกาแฟกับนมช็อกโกแลตไม่ได้งั้นแสดงว่าน่าจะเป็นเพราะอย่างนี้นะแต่นี่คือไม่ได้มีหลักการทางวิทยาศาสตร์ยืนยันนะอันนี้คือผมเดาเองล้วนๆนะแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงคอมเมนต์บอกคอมเมนต์คุยกันนะครับแต่ถ้าพูดถึงคลิปวิดีโอจาก Tiktok ในวันนี้ครับที่เอาไฟแช็กถูตรงฝาแล้วมันตุ้มขึ้นมาได้นั้นเป็นความจริงครับนี่คราวนี้ไม่ใช่ความบันเทิงครับทำได้จริงๆครับชิมหน่อย อ่าสดชื่นเยี่ยมเอาไปลองทำกันดูนะครับแต่มันก็จะแค่เละหน่อยนึงดูดิ เนี่ย
แหมนิดนิดหน่อยหน่อย
ไม่หน่อยแหละจริงๆมันทั่วไปถึงนู่นเลยตัวที่มันแตกมันก็กระจายเลยนะก็ทางที่ดีนะก็เปิดฝากินธรรมดาดีกว่าอันนี้คือแค่ลองทำให้ดูว่าเออมันได้จริงๆเนาะแล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยไม่เคยคิดเลยว่ามันจะทำวิธีนี้ได้นะครับอ่าโอเคก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆอยากให้ผมมาพิสูจน์เรื่องอะไรใน Tiktok อีกก็แท็กมาเลยครับจากทาง Tiktok เลย Facebook Fanpage หรือใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้ครับพิมพ์มาเดี๋ยวผมไปหาแล้วมาทดลองให้ดูแบบนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทั้งสามช่องเลยช่องนี้ ห้าห้า Infinity ป้าป๋าแคทเกมและเจ้าจันทรานะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าคอยดูว่าผมจะเอาอะไรมาพิสูจน์อีกไปแล้วครับสวัสดีครับอืมดีนะ ระวังบาดปากนี่อันตรายนะ